จะบอกว่าเป็น item ที่มีแล้วชีวิตดีขึ้นจริงๆ ทุกหมอพูดเหมือนกันหมดเลยนะคะว่าเกิดจากการนั่ง รุ่นนี้นะคะเขาจะออกแบบโดยนักกายภาพ เพียงแค่เก้าอี้ธรรมดาธรรมดานะแล้วก็มีเบาะรองหลังแล้วก็เบาะรองนั่งแค่นี้เปลี่ยนจากเก้าอี้ธรรมดาให้เป็นเก้าอี้สุขภาพได้เลย ง่ายมาก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคอนเทนต์ซ่อมร่างกันอีกแล้วนะคะ จะบอกว่าซ่อมร่าง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ special มากๆเลยทุกคน เพราะว่าเราจะไม่ได้ออกไปซ่อมร่างกันที่ไหนนะคะ แต่ว่าเราจะมาซ่อมร่างกันได้ง่ายๆจากที่บ้านนั่นเอง <laughs> ตบมือทำไม ชอบตบมือ <laughs> เผื่อใครเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ อันนี้ขอบอกก่อนนะว่ากี้เป็น Office syndrome นะคะ เป็นมาแบบเนิ่นนานหลายปีมากๆแล้วนะ ต่อให้ลาออกจากออฟฟิศแล้วกลับมาอยู่บ้านแล้ว แต่ Office syndrome ก็ไม่ได้หายไปนะคะ แล้วกี้ก็ไปหาหมอแบบรักษาหลายวิธีการมากทุกคนกี้ไปหาหมอนวด <laughs> ไปไปจัดกระดูก ไปตอกเส้นอะไรอย่างนี้เนาะ ทุกหมอพูดเหมือนกันหมดเลยนะคะว่าเกิดจากการนั่ง คือเราอะนั่งอยู่กับที่นานมากแล้วเราก็นั่งผิดท่าด้วยนะ แต่ด้วยงานของเรามันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะ อย่างเนี้ย อย่างคลิปที่ทุกคนเห็นเนี่ยกี้ก็ต้องใช้เวลาในการตัดคลิปอยู่แบบทั้งวันจริงๆ ถ้าเราจะลุกออกไปยืดเส้นยืดสายใช่ไหมบางทีคือแบบว่า mood มันติดอะ mood มันไม่ได้อะแบบที่เราทำค้างไว้แล้วเราจะกลับมาตัดใหม่ตัดต่ออีกรอบอย่างเงี้ยมันก็แบบอ่ะเมื่อกี้ตัดถึงไหนแล้วนะ เอ๊ะเมื่อกี้มันใส่อะไรไปหน้าอย่างเงี้ย มันก็จะลืมๆใช่ไหม แต่ต่อไปนี้นะคะกี้จะไม่นั่งตัดต่อแบบปวดหลังอีกแล้ว เพราะนี่เลย เราได้ตัวช่วยใหม่นะคะ เป็นเบาะรองหลังของ Bewell ไม่ได้มาแค่เบาะรองหลังเท่านั้นนะคะ มาต้องมาให้ครบเซต เอาเบาะรองนั่งมาด้วย อันนี้จะเป็นเบาะรองหลังแล้วก็เบาะรองนั่งนะคะ รุ่น Ergocushion จากแบรนด์ Bewell นะ รุ่นนี้นะคะเขาจะออกแบบโดยนักกายภาพ ซึ่งบอกตรงๆเลยว่าที่โดนป้ายยาจากเพื่อนมาอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนแรกเราก็ไม่เชื่อว่า เฮ้ยแกก็แค่เบาะรองหลังกับเบาะรองนั่งอะ่ะ มันจะทำให้เราหายปวดหลังได้จริงๆหรอ อ้าว เออ ช่วยวะ <laughs> ขอเริ่มป้ายยาจากเบาะรองหลังก่อนเลยนะคะ นี่ถ้าทุกคนเห็นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย อ่ะ ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นร่องแบบนี้นะ เป็นร่องเพื่ออะไร เพื่อรองรับกระดูกสันหลังของเรานั่นเองนะคะ ส่วนปีกสองข้างอย่างนี้ ปีกสองข้างตัวนี้คือเป็นตัวที่แบบว่ากิชอบมากๆ คือตัวนี้มันจะไว้แบบอบรับหลังของเราอ่ะทุกคน คือตัวนี้มันดีอ่ะ มันแล้วมันนุ่มด้วยนะ นุ่มๆ <laughs> ชอบ ร่องในนี้เขาจะช่วยทำหน้าที่แบบว่ากระจายน้ำหนักนะคะ และเราห้ามวางผิดเด็ดขาดทุกคน เพราะอะไรรู้ไหม เราต้องวางอันนี้ขึ้น เพราะว่าตรงนี้มันจะ slope ลงอย่างนี้ อ่า เนี่ยให้ดูด้านข้างก่อน เออ เนี่ยเห็นไหม มันจะ slope ลงแบบนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นจุดที่รองรับสะโพก แล้วด้านหลังของเบาะนะคะ จะเป็น double lock แบบนี้นะ สามารถปรับได้นะคะ เนี่ย เผื่อเก้าอี้ใครแบบว่าเก้าอี้อ้วนเนาะ เก้าอี้ใหญ่อะไรเงี้ย ก็ปรับได้นะคะ หรือว่าเก้าอี้ใครผอมก็ปรับได้เหมือนกัน อันนี้นะคะเขาบอกมาว่าใส่ได้กับเก้าอี้ทุกแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้นั่งทำงานธรรมดาธรรมดาแบบนี้ หรือว่าจะเป็นเก้าอี้พลาสติก หรือว่าจะเป็นเก้าอี้เกมอย่างนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันนะคะ นี่เดี๋ยวกี้จะลองใส่เก้าอี้ตัวนี้ให้ดู อันนี้เก้าอี้เราอ้วนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับนิดนึง สวมเข้าไปอย่างนี้เลยก็ได้ ชึบ เสร็จแล้ว แล้วก็จัดสายให้มันดีๆหน่อย <laughs> เออ เนี่ยเรียบร้อยทุกคน ง่ายมาก สวมแค่นี้ก็ได้เลย อ่ะ ชึบ เห็นไหม เออเนี่ย พอพอใส่ไปใช่ไหมคะ มันก็จะแบบว่ารับหลังเราได้อย่างพอดีมากเนี่ย ตรงที่แบบนูนๆขึ้นมาตรงนี้นะ กับตรงที่เป็นร่องตรงกลางอ่ะ มันรองรับกระดูกสันหลังเราได้ดีมากเลยอ่ะ โอ้ ดี หลับแล้วจบการรีวิวก่อน สบายเกิน มาค่ะ มาต่อกับเบาะรองนั่งของเรานะคะ เบาะรองนั่งอันนี้ก็คือสารภาพทุกคนว่าเกียไม่ได้ดูรูป แล้วก็ไม่ได้อ่านคู่มือ เราวางผิดด้าน <laughs> ก็ว่าไม่เห็นจะนั่งสบายเลย เพราะว่าอะไร เราวางผิดด้าน ผิดที่ฉันเอง ด้านข้างนะคะ ตรงนี้เขาจะมีเขียนว่า back กับ front อยู่นะทุกคน ก็ใส่ไปให้ถูกด้านเนาะ ก็คือเราต้องใส่ด้านนี้เข้าไปนะคะ เพราะว่าอะไร ถ้าดูจากรูปทรงเขาตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ บริเวณนี้นะ จะเป็นสันนูนขึ้นมานะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยจัดท่าให้เรานั่งได้ถูกต้องมากขึ้น และด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นแบบราดเทลงมาแบบนี้ใช่ไหม ตรงนี้จะช่วยกระจายน้ำหนักการกดทับบริเวณหลังต้นขา ส่วนบริเวณที่เว้าลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการลดการกดทับบริเวณก้นกบนั่นเอง และบริเวณด้านนี้นะคะ เขาจะช่วยกระจายน้ำหนักนะ ทำให้เรานั่งทำงานได้อย่างสบาย <laughs> นั่งนานแค่ไหนก็ไม่รู้สึกเมื่อยนะคะ ไม่รู้สึกว่ามีอาการแบบว่าตูดชาเหน็บชาอะไรพวกนี้นะ และด้านหลังของเขานะคะ จะมีปุ่ม anti slip dot มาด้วยนะ มันจะเป็นปุ่มแบบกันลื่นนะทุกคน เนี่ย ไม่ว่าเราจะเอาวางไว้กับเก้าอี้ใช่ไหม เวลาเราลุกออกไปข้างนอกหรือแบบลุกนั่งลุกนั่งบ่อยๆ ไปนู่นไปนี่บ่อยๆ ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะไม่เคลื่อนไปไหนนะคะ และประเทศไทยเป็นเมืองร้อนใช่ไหมคะ บางคนก็จะแบบมีเหงื่อออกเยอะเนาะ หรือบางคนก็จะกลัวเรื่องของแบบว่ามีกลิ่นอับหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวจ้า ข้างในนะคะ เป็น Memory Foam ผสม bamboo charcoal ตัวนี้จะช่วยลดกลิ่นอับชื้นได้ หรือว่าเราสามารถถอดออกไปซักได้ เออ นี่ อ่ะ ถอดง่ายมาก ถอดออกไปซักได้เลยนะคะ ทำความสะอาดได้ และนี่ตัวนี้ตัวนี้ <laughs> ชอบมาก นอกจากจะเป็นเบาะรองนั่งแล้ว เป็นเบาะรองหลังแล้ว <laughs> เหมือนเป็นที่บริหารนิ้วมือ <laughs> มันนุ่มมากอะมัน feel เหมือนแบบว่าเรากำลังบีบสกุชชี่อยู่ <laughs> เนี่ยสามารถถอดซักได้ทั้งสองอันเลยนะ ทั้งเบาะรองนั่งรองหลังเลยนะคะ เผื่อแบบเอาไปทำความสะอาดกันเนาะ อืม แล้วจะบอกว่า เขาเก็บแบบซิปสวยด้วยนะทุกคน ถ้าแบบไม่สังเกตจริงๆก็จะเหมือนแบบไม่รู้เลยนะว่าแบบมันเป็นซิปถอดออกได้อะเออที่ชอบตรงเนี้ยงานมันเนียนเดียว สวย และตัวผ้าเขานะคะ นี่ตัวผ้าเขาจะเป็นแบบ cooling cotton ตัวนี้มันจะช่วยระบายอากาศดีนะคะ ลดกลิ่นอับระบายความร้อนต่างๆเนาะ อุ้ยแล้วเป็นผ้าที่ดีมากเลยนะ มีความแบบยืดหยุ่นเล็กน้อย โอ้ ผ้าดีเจ้าตัวเบาะรองหลังแล้วก็เบาะรองนั่งนะคะ รุ่น Ergocushion รุ่นนี้นะ คือเขาจะมีแค่สีเทาเท่านั้นนะคะ ซึ่งกี้ก็รู้สึกว่าเป็นสีเทาที่สวยนะ เออ เป็นสีเทาที่แบบว่ามันเข้ากับอะไรก็ได้อะทุกคน เนี่ย อันนี้ของกี้ก็ใช้เป็นเก้าอี้สีเทาอยู่แล้วใช่ไหม เนี่ยเห็นปะมันก็เข้ากันนะ เออ กี้ก็รู้สึกว่ามันเข้ากันดีนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นเก้าอี้สีขาวหรือว่าสีดำอย่างเงี้ย กี้ว่ามันก็เข้ากันนะ กี้รู้สึกว่ามันเป็นเฉดสีเทาที่ถูกต้องมากคืออันเนี้ยก็อยากมาป้ายยาให้กับทุกคนมากๆเลยนะคะเนี่ย โดยเฉพาะแบบว่าคนที่ทำงานอยู่หน้าคอมนานๆ เป็นพนักงานออฟฟิศอย่างนี้ใช่ไหม เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเก้าอี้ได้ เพราะว่าอย่างอยู่ออฟฟิศอะเก้าอี้มันก็ต้องเป็นเก้าอี้ที่แบบว่าบริษัทเขาจัดไว้ให้อย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนจากเก้าอี้ธรรมดาธรรมดาที่บริษัทจัดให้เนี่ยไปเป็นเก้าอี้สุขภาพได้เพียงแค่มีเบาะรองหลังแล้วก็เบาะรองนั่งตัวนี้เลย จะบอกว่าเป็น item ที่มีแล้วชีวิตดีขึ้นจริงๆ เนี่ยถ้าทุกคนสังเกตใช่ไหมจะสังเกตเห็นได้ว่า เราเนี่ยไม่สามารถที่จะนั่งหลังตรงแล้วทำงานได้ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าเราจะพยายามฝืนตัวเองแล้วก็ตามนะคะ สักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะนั่งห่อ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 ลงอยู่เรื่อยๆใช่ไหม แต่ว่าเนี่ยอันเนี้ยตรงเนี้ยบริเวณนี้นะคะ เขาจะเป็นจุดที่แบบรองรับหลังของเราได้ดีมาก เวลาที่เราจะรู้สึกว่า เราหลังจะงอแล้วนะ จะงอแล้วนะ มันก็จะไม่งอ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะดันหลังเราอยู่นะคะ แล้วเราจะไม่รู้สึกว่าปวดหรือฝืนเลยนะทุกคน เราก็ใช้ชีวิตแบบนั่งได้ตามปกติอย่างเงี้ย อยู่แบบเนี้ย เนี่ย เขาก็จะรองรับหลังเราอยู่แบบเนี้ย โดยที่แบบหลังเราก็ยังจะตรงอยู่นะคะ เนี่ยคือการแก้ปัญหาจากต้นตอนะคะ ไม่ให้เราปวดหลังนะ อ่ะ แล้วก็ลืมบอกไปอีกอย่างนึงว่าตัวเบาะรองนั่งเขาใช่ไหม ตัวเนี้ยจะมีปุ่ม anti slip dot อยู่เนี่ย คืออันเนี้ยไม่แนะนำนะคะ ให้วางกับเก้าอี้ที่เป็นเบาะหนังนะ คือมันจะอาจจะทำลายหนังได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้หรือหนังเทียมก็ตามเนาะ อันนี้ก็เป็นคำเตือนนะคะ โอ้ยเห็นว่านุ่มชอบบีบเหลือเกิน <laughs> อ่าบางคนมีคำถามนะคะว่าเหมาะเฉพาะกับคนที่แบบวัยทำงานอย่างเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่นะจ๊ะ ใครนะคะที่เป็นนักเรียนหรือนักศึกษาที่ต้องนั่งแบบนั่งทำงานนานๆ นั่งอ่านหนังสือนั่งทำรายงานทำการบ้านหรือทำอะไรต่างๆเนี่ยนั่งอยู่ท่าเดิมนั่งแบบผิดท่าผิดอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้เบาะตัวนี้ได้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นการแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นตอเลยนะ ตัดปัญหาตัดวงจรการเป็นวัยรุ่นปวดหลังตั้งแต่แรกๆเลย และถ้าถามว่าผู้สูงอายุใช้ได้ไหม ปวดหลังมากเลยเนี่ยใช้ชีวิตมาขนาดนี้ปวดหลังมากแล้วมันน่าจะแก้ไม่ทันแล้ว ไม่จริงทุกคนใช้ได้เหมือนกัน ซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่ให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนั่งได้เหมือนกันนะคะเนี่ยเพราะว่าตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยที่ชอบมากๆ ชอบแบบชอบเลยอ่ะมันรองรับจริงๆรองรับกระดูกสันหลังแล้วเวลาเรานั่งเนี่ยใช่ไหมมันสบายมากๆเลยนะคะ อันนี้ให้พ่อให้แม่นั่งเนี่ยเล่นโทรศัพท์นานกว่าเดิมทุกคนเพราะอะไรนั่งสบายนั่งเคลียร์ไปเคลียร์โทรศัพท์ทั้งวันเนี่ย นี่เดี๋ยวขออวดนี่อวด packaging เขาก่อนนะคะ จะบอกว่าเป็น packaging ที่สวยงามมากทุกคน และที่สำคัญนะคะ นี่นี่นี่ตรงนี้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  สติกเกอร์นะคะ เป็นสติกเกอร์ที่รับประกันสินค้าถึง สาม ปีเลยนะ ใครได้มานะคะ ก็อย่าลืมสแกนเข้าไป เพื่อ รับประกันสินค้าเอ้ยเรายังไม่ได้ทำเลยวะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปทำละอืมแล้วตัวกล่องตรงนี้เขานะคะ เขาจะมีเขียนบอกไว้เลยนะว่าเป็น best seller นะทุกคนก็คือยอดขายอันดับหนึ่งเลยนะคะ เป็นไงล่ะ Bewell คือยืนหนึ่งเรื่องสินค้าสุขภาพอยู่แล้วเนาะ และตอนนี้นะคะเขายังผ่านการจดสิทธิบัตรมาแล้วนะเนี่ยดีไซน์อย่างนี้เฉพาะจากแบรนด์ Bewell เท่านั้นเลย ส่วนด้านหลังนี่ด้านหลังก็จะมีเหมือนที่กี้พูดไปเมื่อกี้เนาะว่าแต่ละอย่างช่วยอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ต่างๆนานาตามนี้แหละ เออ มีเหมือนกันทั้งคู่ทั้งเบาะรองหลังแล้วก็เบาะรองนั่งเลย อ่า แพ็กเกจสวยงามขนาดนี้นะคะ เราจะซื้อใช้เองก็ได้หรือว่าจะซื้อเป็นของขวัญไปให้แบบผู้ใหญ่ซื้อให้เพื่อนซื้อให้ใครก็ได้เหมือนกันนะคะ รับรองประทับใจแน่นอน ใครที่ฟังกี้พูดมาทางคลิปแล้วก็รู้สึกว่าอยากได้จังเลย ไม่เชื่อหรอกว่ามันจะดีไม่ดี อยากได้ไปพิสูจน์นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางตรงนี้เลยนะคะ หรือว่ากดไปที่ description ทางล่างใต้คลิปนะ จิ้มไปที่ลิงก์แล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะหลังจากที่ฟังกี้ป้ายยามาทั้งคลิปแล้วนะ เริ่มสนใจกันหรือยังอยากจะไปซื้อบ้างไหมกี้บอกเลยนะว่ามีตัวนี้แล้วชีวิตดีขึ้นจริงๆ คือเพื่อนสาวที่ป้ายยาเรามาอีกทีนึงอันนั้นน่ะนางอาการหนักมากอาการหนักถึงขั้นที่ต้องรักษากับคุณหมอที่โรงพยาบาลเลยนะแต่ว่านางใช้อันนี้มาแบบเป็นปีแล้วแหละนางก็บอกว่ามันดีขึ้นจริงๆแกก็ว่าพักหลังไม่ชวนเราไปร้านนวดเลย แต่ว่านางป้ายยาอันนี้เรามาแล้วนะเราก็รู้สึกว่าแบบเอออันนี้กี้ใช้จริงแล้วกี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นนะ รู้สึกนั่งตัดต่อได้นานขึ้นอะไรหลาย ๆ อย่างคือแบบไม่ได้รู้สึกว่าเรามันเจ็บคอบ่าไหล่หลังสักเท่าไหร่แล้วนะคะ แต่คิดว่าเราต้องใช้แบบระยะยาวไปอีกเรื่อย ๆ นะ ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อเก้าอี้ใหม่ก็ได้นะคะ เนี่ยเพียงแค่เก้าอี้ธรรมดาธรรมดานะแล้วก็มีเบาะรองหลังแล้วก็เบาะรองนั่งแค่นี้เปลี่ยนจากเก้าอี้ธรรมดาให้เป็นเก้าอี้สุขภาพได้เลย ง่ายมาก ใครที่ชอบคลิปป้ายยาแบบนี้นะก็มาคอมเมนต์บอกกี้ไว้ได้นะคะกี้ลองอะไรกี้ชอบอะไรกี้ใช้เรารู้สึกว่าอันไหนดีเดี๋ยวกี้จะมาป้ายยาให้ทุกคนอีกนะ <laughs> เราจะจบปัญหาการเป็น Office syndrome และวัยรุ่นปวดหลังไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะมีสุขภาพหลังที่ดีมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ